สวัสดี FC ที่เคารพทุกท่านครับ พบกับช่องวิถีรถบรรทุกดินคือเก่าคือเดิมครับ นี่ยังอยู่หน้างานอยู่เขตเทศบาลตำบลบ้านเป็ดครับ ซอยน้ำโสมนะครับ ติดอยู่กับทางเลี่ยง คันเส้นไปอุดรก็เลยเทศบาลบ้านเป็ดมาบ่ไกลครับ นี่ครับ เป็นงานทำถนนนะครับ เดี๋ยวติดตามชมครับ ตอนนี้ช่วงเช้าก็ยังไม่ถึงเวลาทำงานนะครับ ยังรอคนขับแมคโครอยู่นะครับ ครับ ด้านในนะครับ จากจุดเริ่มต้นเข้ามานะครับ ระยะทาง 1 กิโลเมตรครับ อันนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับ แต่ว่าเอกชนนะครับ เพิ่นเป็นผู้ลงทุนนะครับ สร้างขึ้นใหม่นะครับ เพราะว่าเพิ่นสิมาถมที่เจ้าของนะครับ เจ้าของที่ด้านในนี่ก็คือ เจ้าของคณะหมอลำอีสานนครศิลป์นะครับ นี่ครับ ทางเพิ่นเฮ็ดขึ้นสูงไปจากระดับเก่าหลายนะครับ พอดีทางเทศบาลเพิ่นมาตรวจสอบแล้วก็ว่าให้ลดระดับลงอีกนะครับ เลยสิต้องเอาดินออกครับ นี่ครับ มันสูง นี่ครับ กำลังเริ่มเอาดินออกครับ เพื่อสิลดระดับนะครับ นี่แล่นอยู่สองคันครับ กับเสี่ยบิ๊กครับ นี่ครับ ก็สิปรับระดับลงไปเรื่อยๆครับ ลดระดับลงไปเรื่อยๆนะครับ ด้านนี้สูงขึ้นไปครับ จากพื้นน่าจะ 2 เมตรเศษๆนะครับ สังเกตจากเสาปูนนะครับ นี่ครับ สิลด เอาดินออกมาลดระดับ นี่ครับ ให้มันสโลปลงไปเรื่อยๆครับ เพื่อความสะดวกในการสัญจรไปมานะครับ นะครับ ปูลูกรังครับ ลูกรังก็สต็อกไว้ดีแล้วครับ นี่ครับ แปลงที่สิถมต่อไปนะครับ 11 ไร่นะครับ สุดพุ้นแล้วครับ แนวป่าพุ้นแล้วครับ ต้นยูคาพุ้นแล้วครับ เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ